สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมดจิ๋วก็จะมา
ดีค่ะ
reaction MV My Life ของ marktuan นะคะ วันนี้มีแขกรับเชิญด้วยนะคะ เป็นอากาเซ่อีกหนึ่งท่านนะคะ น้องแอมมี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำงานนะคะ เราก็เลยมีเพื่อนมา reaction MV พร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู MV พร้อมกันเลยนะคะ live stream รออยู่นะคะ เดี๋ยวมาดู MV กันเลย
โอเค
ตื่นเต้น 10 วิทุกคน 7 6 5 เมื่อคืนฟังเพลงแล้วเพลงก็คือเพราะมากๆเลยนะ เดี๋ยวมาดู MV กันนะทุกคน 0 My Life อ๋อเสื้อลายอุ้ยรอยสัก
อืม
A little selfish รอยสักกับกล้ามก็คือ เสียงก็คือพอนะ
เสียงดีมากพี่มาร์ค
หายใจตอนไหนก่อน <laughs> ต่อประโยคประโยคเลยจ้ะ ฉากก็แบบว่าอึมครึมอึมครึมเนาะ แต่ว่าแบบความหล่อก็ยังอยู่ เล็บดำ And this is my life ไม่มีผู้หญิงเลย ได้ดูแต่ความหล่อของพี่มาร์คเต็มๆ
มุมนี้มุมนี้แม่
มุมนี้ไม่ไหว
โอ้โห
<laughs> นี่ไงเสื้อหนัง
อืม
การแต่งหน้าอะไรก็คือเรียวๆเลยเนาะ
อือหือ
MV ก็คือเป็นแบบเรียวๆ เป็นแบบอึมครึมสีดำๆ Roses Don't Burn นี่คืออะไร แปลว่าอะไรอ่ะ
อืม
ชุดขาว หล่ออะ อุ้ย
ชุดนี้ปังมาก
ชอบมาก <laughs> คือไม่มีความรู้เรื่องเพลงหรืออะไรนะ แค่ว่าเพราะกับหล่อแค่นั้น <laughs> ตีความหมายเพลงอะไรก็ไม่ได้ <laughs> รู้แค่ว่าเพราะ นี
อื
่
ม
And this is my life, my life too นะ You are my life marktuan มีแขกรับเชิญมาแขกรับเชิญ มาดูด้วยกันแล้ว นี่มีเพื่อนมาเพิ่มนะคะ ไม่ใช่อากาเซ่แต่ขอ react ด้วยได้ปะ <laughs> คือ MV เน้นแบบว่า ขาวดำและเนื้อหนัง <laughs> น้องก็คือนั่งแล้วค่ะ เอาเก้าอี้มานั่งแล้วอย่างจริงจัง มันเป็นเพลงช้าอะเนาะ จบแล้ว <laughs> มา
จบแล้วแม่
ยังไม่ทันดูเลย
ปุ๊บจบ จบปั๊บ My Life นะคะ จบไปแล้ว
จบไปแล้ว
เพลงเพราะมากเลย แล้วหลังจากนี้ก็จะ YouTube Premium ก็ waiting for after party รอพี่มาร์คมานะคะ เพลงเป็นไงมั่งคะ เพิ่งมา
ทันดู
เพิ่งมา
ทันดูได้ 3 วิ
ไม่ทัน
ทันดูได้3 วิแต่คือใดๆก็คือ
พี่มาร์ค
เพลง
ได้
หล่อ
ความหมาย
อยู่
ค่ะ
ดีพี่มาร์คหล่อเนาะ แล้วก็แบบเป็นแนวแบบ
ค่ะ
เป็นแนวที่บ่งบอกความเป็น marktuan อย่างชัดเจน หรืออาจจะมีความแบบอะไรอยู่ในเพลงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปวนฟังอีกทีหนึ่งอ้าวมาแล้วนะทุกคน
น่ารักนะ
After Party อันนี้ก็คือ Oh my god
Is it working?
yes working <laughs>
<laughs> ตอบ
ทำไมน่ารักจังเลยมากับพี่ วิว
A lot of people in here actually. All right. How do you guys feel?
Very good, excellent, superb, you are amazing.
My sister just messaged me.
<laughs> พี่มาร์ค MV ดีมากเลยค่ะ อยากจะบอก
Oh, I did. It's already.
เพลงดีมากเลยค่ะ อยากจะบอก
มี reaction
มีแขกมาอีกคนค่ะ
<laughs> มีคนเข้ามาเพิ่มนะคะ มาดู live stream marktuan นะคะ ตอนนี้4 คนท้วน
มาดูพี่มาร์ค
check in แบบ reaction แบบ real time
When did we film this?
พี่มาร์คหล่อไหมคะ
We filmed this last
หล่อค่ะ
ทำไมเสียงอ่อยทำไมคิดนาน
น่าจะรอดี
So right now we're just
อะไรนะ
แรงมาก
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูไลฟ์ของพี่มาร์คต่อนะคะ แล้วก็ หลังจากนี้ก็คือหลังหมดเวลากลางวันก็คือ เดี๋ยวกลับบ้านไป stream ต่อนะคะ ฝากเพื่อนๆน้องๆที่ไม่ใช่อากาเซ่ด้วยนะคะ ฝากเพลงพี่มาร์คแล้วก็แบมแบมด้วยนะคะ แล้วก็ ไปซ้อมเต้นเพลงน้องแบมแบมต่อ แล้วก็ <laughs> stream วนไปนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบ reaction แบบ real ๆแบบนี้นะคะ เราเจอกันใหม่เพลงหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่
บายบายบูบ
ตัวป่วนนะ
ะ
ูย